มีอันนี้ไงแม่งงานผีตะโขนอ่ะผมจองโรงแรมไปแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่า เขาไปวันไหนกันนะครับ โอเคครับ กราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับตอนนี้ก็ อยู่กับผม ดันโลล้านนา นะฮะ วันนี้มีFC นะครับเขาบอกว่า พี่ถ่ายเว็บแดงหน่อย <laughs> ไม่ได้ถ่ายเว็บแดงเลยนะครับผมไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วผมกำลัง ไล่รถอยู่ครับเพราะว่าหลังจากที่เราออกมาจากสุพรรณนะครับก็ไม่ค่อยได้ยุ่งอะไรเลยแล้วก็ เติมน้ำมันแล้วก็มาขี่ให้ทุกคนดูรอบก่อนนะครับที่ผมไม่พูดอะไรเลยนะนั่นก็คือขี่เล่นเฉยๆไม่รู้จะพูดอะไรก็เลยเอาคลิปลงไปนะครับวันนี้ก็กลับมาพูดหน่อยนะครับก็ผมได้รื้อ พวกไอ้นี่ออกมาหรือพวกชุดสีออกมาแล้วก็ เอามาขี่ดูมาล้างดูนะครับแล้วก็ตอนนี้รถผมจอดนานเลยนะฮะก็คือ ยังไม่ได้ไอ้นี่ ไม่ได้เติมยางเลยรู้สึกว่ายางอ่อน <laughs> ยางน่าจะเหลือ10 กว่าแล้วครับ ยางอ่อนเดี๋ยวขี่เล่นๆให้ดูนะครับ โอ้ฟอร์ซ่าซะด้วย เขาบอกว่าฟอร์ซ่าเป็นรถ test เหรอรถ test สำหรับรถซิ่งเหรอครับ <laughs> ไปดูในกลุ่มมานะครับ น้ำมันหนาด้วยนะครับผมใส่20แล้วก็ตอนนี้อากาศมันไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่นะฮะ ตอนนั้นนี้จะร้อนนะครับนี่เป็นตอนเย็นมันก็เลยแบบเนี้ยมันจะติดหนา เนี่ยครับรถผมเป็นคาบูนะฮะ น้ำมันโดนเท้าโดนในหน้าแข้งหมดอะ แล้วมีอันนี้ไงแม่งงานผีตะโขนอ่ะผมจองโรงแรมไปแล้วนะผมก็ไม่รู้ว่า เขาไปวันไหนกันนะครับเพราะว่าวันมันผิดปกติครับปกติเขาจะจัดเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมฮะแล้วผมก็ไม่เคยไปด้วยปีนี้ว่าจะไปนะครับเพราะว่าคุยกับไอ้ดุกมา3 ปีแล้วมั้งไม่ได้ไปแล้วกันสักทีนะครับ ทางพี่เบียร์พุทธาเขาก็ชวนไปเมื่อก่อนผมก็ผิดนัดเขานะครับนะก็ไม่ได้ไปก็ปีนี้ไอ้ดุกมันอยากไปผมก็เลยไปก็ไปนะครับแต่ว่า สัก อาทิตย์2 อาทิตย์มาเนี่ยผมปวดหลังมากผมไม่รู้เป็นไรนะครับ ปวดมากเนี่ยพวกนี้ผมก็จะไปหมอนัดนะครับน่าจะไปหาหมอหรือว่าไปตรวจหลังสักนิดนึงนะครับ ก็งงเหมือนกันกลัวจะ ขี่ไกลไม่ได้นะครับ ไอ้พวกไอ้ดุกไอ้อาร์มก็ไม่เข้าใจอีกนะครับ <laughs> นะ ถ้าไม่ขี่ไปด้วยกันก็ มันรู้สึกแปลกๆอะไรพวกนี้นะครับผมว่าผมปวดหลังผมอาจจะขี่ไกลไม่ได้น่าจะแบบขี่ได้ที100 โลพัก 100 โลเงี้ยฮะประมาณนี้ครับเพราะว่าจะมีรถยนต์ไปด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวลองขี่กันนะครับ โอ้น้ำมันสาดใส่หน้าแข้งเต็มเลยครับ เสียงมันดังด้วยผมไม่ค่อยชอบท่อเสียงดังเท่าไหร่นะแต่แบบ ท่อมันดังอะ รู้สึกว่าสเตอร์มันใหญ่ไปอะนะ แต่มันก็ขี่ดีนะถ้าขี่สเตอร์บ้านผมคือตอนนี้ข้างหน้าเป็น15ข้างหลังอยู่ที่30นะครับไซโซ่415ผมว่าน่าจะได้เอาลงอีกสักวันหนึ่งเนี่ย น่าจะพอดีแต่บ้านผมเนี่ยมันขี่สเตอร์30เนี่ยพอดีแล้วเพราะมันเป็นทางเนิน ทางโค้งทางเขาเนี่ยครับมัน ค่อนข้างที่จะ ใช้รอบสูงนิดนึง ถ้าใช้สเตอร์เล็กมันจะ นี่ครับ มันจะตื้อ นะฮะจะขี่ช้าหน่อยไหมน้ำมันสาดเยอะมาก เฮ้ยไม่ใช่น้ำมันสาดฝนตกไอสัตว์เอ้ย <laughs> กลับก่อนละ <laughs> ว่าจะขี่ให้ดู ขี่หอมปากหอมคอพอ เฮ้ยชิบหายฝนตกตกทางไหนวะ อ๋อตกทางหลังบ้านผมเลยเนี่ย กลับก่อนทุกคน ฝนตกเฉยเลย อ้าวจะขี่ให้ดูนะดูพอแค่นี้ก่อนเนาะ <laughs> เชี่ยงงเลยฝนตกเฉยเลย กลับบ้านจะตกมั้ย ฝนตกแล้วฮะ ตกฝนตกฝนตกตรงนี้ไม่มีแล้ว เช็ดก่อน โอ้ เดี๋ยวคืนนี้ผมก็จะเข้าไปตัวเมืองเชียงใหม่นะครับถ้าใครได้ดูคลิปก็มีอะไรก็ทักมาได้นะครับนะจะถ่ายคลิปว่าจะอะไรก็ทักคุยในเพจได้นะครับ ผมยังไล่รถไม่เสร็จนะฮะตอนนี้ วิ่งไม่ประมาณ 70% อ่ะ เดี๋ยวต้องรีบไล่รถให้เสร็จนะครับถ้าไม่ผิดพลาดอะไรไม่ติดอะไรก็ น่าจะไปผิดโขนนะ เอาคันแดงใจตอนแรกว่าจะขี่คันเหลืองไปแล้วก็คันแดงจะยกขึ้นเงี้ยครับ แล้วก็เวลาไปถึงที่นู่นก็จะยกคันแดงลงแล้วก็คันเหลืองขึ้นเงี้ยครับ เพราะว่าคันเหลืองผมคิดว่ามันขี่ ง่ายกว่าครับ ขี่แบบเหมือนรถเดิมอะครับ อันนี้ไม่ค่อยเหมือนรถเดิม คันเหลืองมันจะออกเป็นสายทิปๆเลยครับขี่โป่งๆอะไรพวกเนี้ย รถเยอะนะเนี่ย เกี่ยวข้าวด้วย โอ้ลมต้าน ลมแรงครับรถเหวี่ยง ข้างหน้าฝนน่าจะตก โอเคครับตัดมาถึงบ้านเรียบร้อยครับ <laughs> ลืมปิดคลิป นะครับก็ประมาณนี้เนาะ ถึงแล้วฮะ โอเคครับ ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ